โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมว่าแนวอ่า action RPG นะครับท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับอ่าตอนนี้เปิดเล่นนะครับเปิดเปิดทดสอบนะในประเทศไทยถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของ Android นะครับแล้วก็อ่าในส่วนของ ฝั่งคอมพิวเตอร์ พี ซี นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะกดรอเออเตรลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยายใต้คลิปด้วยคนดูนะแต่วิธีการเข้าเล่นนะครับจะเข้าเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับโค้ดนะโค้ดนี่จะได้จากการลงทะเบียนนะครับที่เราเคยลงทะเบียนไว้นั่นแหละเขาจะส่งโค้ดให้นะฮะเออโค้ดรอโค้ดตรึง มาว่าตอนนี้ผมมาทำ quest อยู่นะครับท่านผู้ชมนะยังไม่ได้ต่อสู้อะไรจ้าจ๋ามากมายนะครับเป็น quest รองนะฮะอืม เอ้ยแม็กสายฟ้าเอาต้นกระบองเพชรกลับไปยังห้องผู้ป่วย โอเคตึงจัดจัดมาไล่ทำภารกิจริ้วล้อนี่มาแม่งเอ้ย คุยกันหน่อย เอาว่ะเอาว่ะ ไปไปตรงไหนต่อครับกดเริ่มเพื่อนำทางออกจากโรงพยาบาลนี่ อ๋อมันให้เราออกจากโรงพยาบาลนะภารกิจเสร็จสิ้นนี้นั่นนะนะท่านผู้ชมนะ นี่เป็น quest รองนะครับเราต้องทำนั่งทำ quest รองเยอะอยู่นะเนี่ย หัวหล่อหัวตึง เฮ้ยจบสักทีนะ นี่ได้รับของมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไหน quest ต่อไปทำอะไรต่อหือ ภารกิจภารกิจ อันนั้นภารกิจลองทำไมมันเยอะแท้กรุณาอย่างส่งเสียงดังใกล้ห้องทดลองโอเค ตัวละครอื่นกำลังทำภารกิจอยู่ไม่สามารถเริ่มภารกิจนี้อ้าวผมก็งงเนี่ยทำไมวะ ภารกิจหลัก ประวัติร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ภารกิจรอง อื่นๆ ไปโอเค let's go ไปเนื้อเรื่องนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ตำนานผู้กล้าเฮ้ยเอาว่ะ King Engine เล่นไปแล้วนี่รอบหนึ่ง เฮ้ยเอาว่าโหอย่าบอกนะเราได้ตัว เดี๋ยวต้องลงเข้าไปลงเข้าไปสู้ <laughs> ได้ King Engine มาอีกแล้วเชดเอาดิ กำจัดวัคซีนแมนเอาดิ มาว่ะ ใส่เลยเดีครับ หนึ่งหนึ่งกับวัคซีนแมนในคิงเรา เจอวางกาวนะบอกก่อนมาดิ นี่เป็นไงล่ะ King Engine ครับ โคตรแรงโคตรแรง นี่ ทาชินาดา เอาดิเอาดิโอ้ยตบวืดด้วย อันนี้โดนไหมอุ้ยโดนอันนี้โดน King Engine ต่อครับ นี่เป็นไงล่ะเอาดิ โคตรแรงโคตรตรึงเดินยกกระเป๋าชิวๆอ่ะ <laughs> นี่เป็นไง slow ไม่ต้องเล่นน้อง ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มาดิมาดิ skill อีก นี่เป็นไงล่ะ อะไรหรออะไรหรอ come on man เหรอนี่กระดิกเหรอน้อง ชี้เลยยืนชี้หน้าดิ เอาดิเอาดิมาดิ skill อีกครับ นี่ลงเกตถ้าไม่ตายเลยดิโอ้ยมันบีมันบีม <laughs> ถ้าเด็ดลบแม่งโคตร <laughs> โคตรกลัวน่ะ King Engine อีก ตึกตัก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  นี่เอาไปอีกรอบหนึ่ง แรงจัดจัด อ้าวดาวดาว ตายได้เลยนะเนี่ยน้อง เฮ้ยเฮ้ยเลือดลดรัวๆถอยมาก่อนอันนี้มันไม่เข้าแล้วมันเริ่มไม่เข้ามันละ ปั๊บ เฮ้ยปล่อย skill นี่เป็นไงล่ะ King Engine ครับ โอ้ยโอ้ย นี่เป็นไง slow motion สักหน่อย ไม่โดนนี่มันเข้ามันมัน cutscene มันพอดีนี่หว่าคนดูนะ หลบใต้ตีนมันกัน อ้า หลบใต้ตีนยังโดนอีกเหรอ นี่เอาไปครับน้อง King Engine รวมกันอีก ตายตายมึง เดี๋ยวเปิด ulti รอเลย นี่เลยครับ ulti วางกาวครับคนดู เอ๊ะแกฮะ นี่เป็นไงล่ะ เจอฮาคิวางกาว เอ๊ะ ไซตนะไซตามะมาพอดี ตายเลยฮะคนดู โอเครับรางวัลชนะมันให้เล่นชนะกี่รอบนี่ Your way to beautiful girl ย้อนกลับออกมาฮะนี่ตำนานผู้กล้าคนดู King Engine โนตรึง เนี่ยทำไมผมงงว่าผมทำเนื้อเรื่องหลักไม่ได้วะ นี่ประวัติเริ่มนำทางก่อน เกิดความวุ่นวายขึ้นที่เมืองเอนี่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  ไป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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปกดไปเลยฮะ Sleep back right มาว่ามาว่าวิ่ง quest ต่อเลยละกันไหนโอ้โหหกหกสิบห้าเมตรฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค วีเบาทีบิวตรีฟูเกิล เย่ พลเมืองขี้เมา เอาว่ะเอาว่ะ
いうかさ。
ไปร้านอุด้งเข้าไปครับร้านอุด้งข้างใน ข้ามเลยครับ ถึงจะจัดเลยฮะฟูไปข้างหน้าใช่ไหมโอเควู้ นี่มาแล้วว่ะ งั้นเดินตามทำทำทำตามภารกิจไปก่อนนะคุณดูนะนี่ ไล่ตามสมาย ไล่ตามสมายแมนปลอมตัวไอตัวปลอมเฮ้ยมันมีสมายแมนตัวปลอมด้วยเหรอวะ ใครมันปลอมตัวมาไหม เอาวะ แม่งแม่งมีตัวจริงตัวปลอมด้วยนะประเด็นน่ะ ตอนนี้เซลล์สมองปรับระดับสูงสุดแล้ว เอายังไงเอายังไง สังเกตสัดส่วน โอเคมันให้ดูก่อน เหมือนกันดีเลยนี่ว่าสังเกตสีหน้าอารมณ์ก็เหมือนกันดีอีกแหละ เหมือนกันทุกอย่าง ไอ้บ้ากะ หน้าอกดูดิ เอาว่ะเอาว่ะ เยอะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนี่ โอเค คุณเป็นใครนี่ถามก่อนเลย มนุษย์ประหลาดที่มีพลังเลียนแบบเหรอไม่ใช่ฉันแค่มนุษย์ธรรมดา ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ๋อ ชอบคอสเพลย์ นายสินะที่กินแล้วชักดาบ บ้าแก แต่ผมจะชดใช้เงินส่วนนั้นให้เอง เอาว่ะ อีแท้ก็เป็นแฟนคลับ เฮ้ยแม่งเอ้ยเบื่อเนื้อเรื่องว่ะ อยาก <laughs> อยากลงไปใส่อย่างเดียวเลยเนี่ย โอเค พอหรือยังเนี่ยมึงจะพอหรือยังเนื้อเรื่องแค่เนี้ย เฮ้ย ตุนกีถอดหน้ากากออกมาแล้วฮะ ตกใจอะไรวะ พอแล้วใส่หน้ากากไว้เถอะ เอาล่ะคนดู ไปไปทำ quest ตรงนู้นต่อนะครับเอ่ออีกหกสิบสองเมตรนะกลับไปยังร้านอุด้งนะฮะ นี่นึกว่าโดนชักดาบแม่งมันตัวปลอมนี่หว่าตัวนั้นนะ บอกร้านอุด้งก่อน เข้าไปในร้านอุด้งหลังจากบอกความรู้สึกกับเจ้าของร้านไปตรงๆ โอเควู้ฮู้ภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะ มาว่ะมาว่ะ ไหนไปตรงไหนต่อนี่ ภารกิจใหม่ เนี่ยทำไมมันเล่นไม่ได้วะงงดูเหมือนว่างานวิจัยมีความคืบหน้าครั้งใหญ่นักวิจัยให้รอไม่ได้เลย อันนี้เหตุการณ์ เนี่ยตัวละครทำภารกิจอื่นอยู่ยังไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้งงเลย หัวหน้านักวิจัยสมาคมอยู่เบื้องหลังผสมผสานต้องทำภารกิจนี้เสร็จก่อนอ๋อหัวหน้าสมาคมฮีโร่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนื้อเรื่องจงผสมผสาน memory อ๋อนี่ไงเนื้อเรื่องนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะฮะ นี่นี่นี่จุดผสมผสาน memory เริ่มนำทางก่อนแป๊บหนึ่ง กลับไปที่ศูนย์วิจัยก่อนสินะ ไป เอ๊ะ จุดเคลื่อนย้ายอยู่นี่โอเค กลับไปที่ศูนย์วิจัยใช่ไหม Very good เคลื่อนย้ายฮะ ไปไปทำ quest กันต่อเลยนะฮะ อันนี้มันให้เราไปหาเจ้าหน้าที่เพื่อทำความเข้าใจกับ memory ตรงนี้เหรอ ไหนเจ้าหน้าที่อยู่ไหน คนนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้นี่ เออ นี่ เดินทางไปชั้นสองโอเค Very good แล้วก็ไปฝั่งนี้ อืม ขึ้นไปด้านบนนะฮะ
今回のデータは。
เออ ว่าแล้วเราขาดไอ้นี่นะ เราขาด quest นี้ ผมก็ว่าทำไมเราไปต่อไม่ได้วะ ทำการผสมผสาน memory โอเค มันมีประสานกับแยกนี่มา ประสานอยู่นี่ อ่า มันเป็นชิป memory นะ ทำให้ตัวเราโหดขึ้นแน่เลย กดยืนยัน โอเค ส่วนที่ต้องประสาน อันนี้ ก่อนนี้ โอเค เชดเอามา สีม่วงด้วยว่ะโคตรตรึง อ๋อ มันจะมีระดับ tier มันนี่ว่าสมาธิพลังโจมตี อ๋อ มันจะมีบอกอยู่นะครับ อันไหนที่แบบใช้ อันนี้ เอช พี นี่มันจะมีบอกอยู่ว่าเราต้องทำอันไหนดี อันนี้บอก เอช พี นี่บอกพลังโจมตีเหรอ อ๋อ นี่ไงนี่ไงพลังโจมตีอยู่นี่ ค่าสถานะ memory พลังสถานะหลัก นี่นี่นี่เนี่ย พลังโจมตีอันนี้ โอ้โห ใช้ได้นะนี่ อ้าว ลองดูดิ คนดูประสานเอง เย้ ตัวตรึง อ่า ออกมาครับ ไหนทำอะไรต่อ เสร็จสิ้น นี่อ่ะภารกิจหลักเรามาแล้ว เอ้า ไปดูก่อนนะครับ คนดูนะ ผมใส่ ชิปก่อนเลย ชิปเรท ชิปเรท นี่เป็นไงล่ะ สวมใส่ตึงๆ ของคนโหด ของคนโหด เอาว่าตัวนี้ล่ะ สวมใส่ทันที ถึงจัด สวมใส่ทันที โอเค very good ไปเรา เฮ้ย เดี๋ยว มันรู้สึกว่าเราจะได้ของนี้มาด้วยนะ มาอัพ ใช่ไหม อัพ Atomic Samurai หน่อยดิ very good สามห้าเลยเหรอ โอ้โห อัพทีเดียวเวลแม่งลอยเลยนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปโหลดกันมานะครับสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย